สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆนะครับ ที่พระตำหนักเนาะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ พอดีจะมาแกะกล่องนะครับ ของที่สั่งมานะครับออนไลน์เนาะมีอะไรบ้างนะครับเดวิดกำลังทำงานอยู่นะตรงนี้ เนี่ยครับ กันนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้เนาะ ช่วงเช้าเรามากินอาหารเช้าเนาะพอดีสั่งมาแล้วนะครับของผมก็จะเป็นต้มยำกุ้งรวมนะครับน้ำข้นเนาะอร่อยแซ่บสะใจมากเลยนะครับนานๆจะได้กินแบบว่าอาหารไทยรสชาติแบบไทยๆแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเดวิดก็สั่งเป็น English breakfast นะครับเนาะมีไส้กรอกมี baked bean มีมะเขือเทศนะครับมีเบคอนแล้วก็มีไข่2ฟองนะแบบว่า ถ้าเดวิดบอกว่าถ้าไม่มี baked bean ก็ไม่ใช่ English breakfast นะและก็ขนมปังนะครับกินกับ เนยแยมเนาะนี่เลยนะครับเป็นร้านประจำของเรานะครับอยู่ที่จอมเทียนนะครับ ชื่อว่าร้านพัดดี้ผับนะครับก็ห่างจากที่เราพักมาประมาณสัก5-10 นาทีนะครับเนาะถ้านั่งสองแถวมาประมาณสัก5นาทีนะครับ
Okay, we're having a bit of a walk into Pratamnak, I guess. We're going down to the market down here. We haven't walked down.
ตอนช่วงบ่าย5 โมงเย็นของวันนั้นนะครับผมกับเดวิดเนี่ย ผมชวนเดวิดมาเดินตลาดนะครับเป็นตลาดพัทยาพาร์คไนท์มาร์เก็ตนะครับพัทยาพาร์คไนท์บาซ่าเนาะก็เป็นแบบ ส่วนมากจะเป็นตลาดที่ว่าชาวรัสเซียหรือว่าชาวแบบโซเวียตเก่านะครับก็มาเดินแถวนี้เนาะ ผ่านร้านอาหารอุซเบกิสถานด้วยนะครับ ก็แต่ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยกินนะอาหารอุซเบย์เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ เดวิดถามผมว่ามีอะโวคาโดด้วยนะอาหารไทยคนไทยกินอะโวคาโดด้วยเหรอนะครับไม่เคยเห็นลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับเนาะแล้วก็มีอะไรเนี่ย เดินผ่านร้านอาหารต่างๆด้วยนะครับเป็นร้านใหม่เนาะ ขายอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับ ก็คือเราเดินมาถึงกลางซอยแล้วนะครับก็คือพระตำหนักซอย12นะครับก็เห็นหลายๆร้านเลยนะครับคือตกแต่งร้านใหม่นะมีแบบว่ารับสมัครพนักงานนวดด้วยนะครับคิดว่านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วนะครับที่พัทยาเนาะ นี่เลยครับ เดินผ่านน้ำผลไม้ปั่นนะเป็นผลไม้สดเลยโอ้โหแบบมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับมีแตงโมมี ผลไม้รวมเนาะขายกันแก้วละ20 บาทนะครับแล้วเดินผ่านตรงนี้เป็นสับปะรดคือแบบโอ้โหลูกใหญ่มากเลยแบบอยู่ออสเตรเลียไม่เคยเจอแบบลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับทุกคน เดินมาถึงแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าตลาด พัทยาพาร์คไนท์บาซ่านะครับ ก็เดินมาดู TT Exchange เนาะ ช่วงนี้เงินออสเตรเลียคือลงเยอะมากเลยประมาณสัก 21-20 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะ คือแบบจากแต่ก่อนตอนเดือนปีที่แล้วก็คือประมาณสัก 23 24 ดอล24 บาทนะต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ
Wow, look at that. ครับ ขอดูหน่อยครับ ว้าว
ที่เนาะส่วนมากราคาจะเป็นแบบราคาแบบชาวต่างชาติเนาะ เดินรอบเสร็จแล้วเนาะใน พัทยาพาร์คไนท์มาร์เก็ตนะครับเนาะก็ ช่วงเย็นเนี่ยก็ไปพักผ่อนในห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงเย็นนะครับเราก็นั่งสองแถวนะจากอพาร์ตเมนต์ของเรานะครับ มากินอาหารเย็นที่จอมเทียนนะครับ นี่เป็นร้านประจำของเราเลย ชื่อว่าร้านดิกคาเฟ่นะครับ มาดูเมนูต่างๆว่าเดวิดจะกินอะไรบ้างนะครับ นี่ ไม่แน่ใจอาจจะกินอาหารไทยไหมเอ่ยแต่ก็เป็นร้านนี้ก็มีอาหารฝรั่งด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารไทยเนาะ
Some of our food arrived already. There is ต้มข่าไก่ So
โอเคครับ อาหารทั้งหมดก็เริ่มมาแล้วเนาะก็มีต้มข่าไก่นะครับ มีไก่มะนาวนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า lemon chicken นะครับ เป็นเมนูโปรดของเดวิดเลยนะแบบ คือมาร้านนี้คือต้องกินตลอดเลยนะครับ ชอบมากนะครับ เป็นรสชาติออก เปรี้ยวๆนิดนึงนะ อาหารทุกอย่างก็มาครบแล้วนะครับ ผมก็สั่งข้าวผัดกุ้งไปนะ อยากกินข้าวผัดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพะแนงหมูนะครับ รสชาติเผ็ดปานกลางนะครับ
Curry. Yeah, พะแนง pork. So
Yes. Nice. Very beautifully done Thai food.
เป็นอีกวันหนึ่งนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อัปเดตก็ ขอบคุณนะครับที่แวะมาชมคลิปของเราทั้งสองคนนะ ก็มีคลิปเรื่อยๆเลยนะครับ ในทริปนี้ที่กลับไทยนะครับเนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบายครับ Good night.